เหรอ
เหรอ
เออ
เหรอเหรอ
คิดไงว่ามีคนโทรมาหาทุกวันอ่ะฮะ
ช่างอ่ะฮะใครโทรมาหาไม่รู้เหรอ
อ่า ตอนถ้าเกิดเขาโทรมาหาทุกวันนี้อะ
คุยเล่น ไม่รู้คุยเล่นคุยเล่นหรือทวงหนี้
ไม่รู้จนคุยไปเรื่อย
มึงโทรมาทำอะไรทวงหนี้เหรอ
ไม่รู้ว่ะ ตกเย็นๆก็โทรมา
เออดีแล้วแหละ กูว่าโซลากะนะโซลากะไม่เล่น AP เหรอโซลากะเล่น AP อะไร โอ้
ถามมันเลย
ต้องดู
โอ้ยเหี้ยวาวิก อืมลำบากแล้ว
มึงอย่าไปอยู่ใกล้มันเนี่ยอย่าไปอยู่ใกล้มัน
มึงอ่ะลำบากโดนวอวิกแน่กูบอกให้
แต่มันไม่เอาแฟดมาไม่เป็นไร มันแฟดมาอันติกูไม่ได้ โอ้ยทีมเรานี่ครบเครื่องจริงนะเว้ย Twisted Fate เงี้ยโหถ้าปาไพ่ดีนะหืม เจ้ามือแดกเรียบ
กูเล่นวอวิกไม่เป็นนะเอ้ยกูเล่นวูคองไม่เป็นนะบองตก
และมึงเปลี่ยนเนี่ยนะเล่นแคทอย่างเดิมก็ดีอยู่แล้ว
ลุ้นเอาลุ้น
แคทตีจะตายเงี้ยมึงวิ่งไปอะปาวุบจึ๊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 บโอ้โห ulti ตาย มึงแค่ออกไอ้นี่อย่างเดียวอะไอ้ที่การ skill ครั้งแรกอะ
อ๋อ
แล้วมึงก็ฟืบไปฟืบปุ๊บเปิด ulti เลยโหตายเกลี้ยง ถ้ามึงเข้าเมื่อไหร่นะคนอื่นจะเข้าตามเว้ย ซื้อของผิดอีกแล้ว กูจะออก cooldown ซะหน่อย
เอา skill ไหนวะเอาไม่เป็นวะ
เอา skill หายตัวกับ skill ไปตีปับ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 
skill ไหน skill พุ่งเข้าไปนะ
เออ
skill หนึ่งดีป่ะวะ skill ทุบอะ
เฮ้ยอย่าเดินเข้ามากูไอ้แค่นี้อยู่เอ้ยเดินกลับไปก่อนเดินกลับไปก่อน
ไล่แม่งไล่แม่งไล่แม่งไล่ไล่ไปไปไป กูว่ามันไม่เล่นหลายตัวอยู่นะ
โอ้
โอ้สวย
เฮ้ยอย่า
ทำเดียวว่ะ
อย่า อย่าเอา เอา
กูยางมึงไอ้กินนิดเดียวก็ตายละ
ตายแน่นอนเว้ยโอ้โห กำแพง summoner นะครับ มึงหลบไปสิกูจะปาเพื่อนมึง
โอ้โหคอมโบอย่างเฮี้ยเลยทีมเรามึงดูดิแต่ละตัวสตันสอง
หลบไปกูจะปาเพื่อนมึง หลบไปดีมาก
สวยเก็บหมดโหดูทีมเราเสียเลือดน้อยมากทีมเราเวทเยอะไงเสียเลือดน้อยมากอะ
หลบไป หลบไป ขอปลาหน่อยได้ไหม
ทีมเราเวทเยอะเวอร์อะ ลูเชนแม่งถึกกว่าวอลวิกกูบอกให้
ขอปลาหน่อยนิดนึงนะ
โอ้โหสวิตเฟสแม่งโหดเฮีย
วอวิกยังไง
ดีนะคุณไม่สลับตำแหน่ง
เฮ้ย กูจะต้องแฟด เอาจะตายแล้วนั่นน่ะจะตายแล้วนั่นน่ะ
แม่งมีแต่ตัวแม่นๆมาทีมเรา โอเค
โอ้โห ป้าตอดป้อมหน่อย โอลาฟยังไงโอลาฟ โอ้โห
โอ้ยอย่าเบ้า
ถ้าไม่อยากตายอย่าให้กูโดน skill เว้ย
เจ็บมันอ่ะ เจ็บมันอ่ะ
มึงจะรอดไหมมึงจะรอดไหม
ที่หายโดนไอ้เหี้ยตาย
โอ้โหฮิวทัน
กูเกือบแล้วมึง ขอบใจเพื่อน
โว้ย
โอ้ทวิตเฟสแม่ง
อย่างโปฮะ
แม่งเซียนมากอ่ะ
เลสเก็บไป 4-0 นะสวิตเฟสอย่างโปรครับ
ไม่น่าเชื่อป้อมจะแตกเลยขนาดนี้
อุ๊ยติดปิเนียน
เล่นสายอะไรดีสายเวทดีป่าวะ
เก็บเลือดเก็บเลือดเก็บเลือด
ตัดไปเลย
โอ้โหปังแล้วปั๊บโอ้โห
อะไรเจ็บแล้วล่ะ
ต้องโดนสักตัวครับโอ้โหเคลครับโดนเคลครับแหม
ห้องไหนเนี่ย มึงก็กด skill ไปแล้ว
ลากคลิปลากคลิปลากคลิปก่อน โอ้โหยังไงครับไม่โดนสักตัว
ว้าวว้าว เชนแม่งถึกว่ะ
ไม่ลืมเอา skill กระโดดมาว่ะ เอาไปสักตัวหนึ่ง
สวยโดนตัวดีด้วย
อ้าวโอลาฟเหรอเฮ้ยโอลาฟแม่งถึกแปลกๆ
กูกวนตีให้มึงเล่นตัวเข้าเลย
เข้าไม่ได้ไม่มีมานากูไม่มีกระโดด หานี่มึงก็ อย่าสดอย่าสดได้ปะ ขอเก็บมานาก่อน เก็บมานาไว้
โดนโอเชน
โอ้โหสวยสวย สวยสวย
เป็นไงล่ะ triple kill เลยครับนะ เข้าจังหวะดีเวอร์เมื่อกี้ <laughs> เป็นไงวูคอง
อุ้ย
สุดตีน
หอนถึงกับหอนนะครับโดนหอกเลยถึงกับหอน
ยัง ผมตัดโซลไก่ฮิวได้ ไอ้เฮียนั่นก็ฮิวได้ตัวดาบอ่ะตัวแคร์อ่ะมันชื่อแคร์ป่ะ
เคลเคล ทักตัว เก็บเลือดไม่มีความหมาย
ไม่มีสายแรงเลยเฮ้ยแม่งแรงไม่มีเลยว่ะ
<laughs> มีตัวหนึ่งเฮ้ย
แม่งสู้ลำบาก
ไม่มีเลย
ตัวเดียวเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโดนนูนูไม่เป็นไรครับ
โอ้โหฮิวสัตว์ไอ้หินเนี่ยไอ้เหี้ย skill ซะเต็มที่เลยนะครับนะ เฮ้ยนุ่นวันตีระวังลบ เฮ้ยพง ไล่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 
โซลตะเดินกลับมา
สวย
พระเจ้านักจั่วโอ้โหเรียบร้อยครับมา
โอ้โหเกมนี้จบไวว่ะดีนะกูวอคองมากูไม่เอาแคทมา
โอลาฟโอลาฟโอ้โหโอลาฟไม่โดนนะครับโอ้โห
ถ้าวัวแคทมาเล่นยากกว่านี้อีก
โอลาฟครับแม่
เออ0-4อ่ะ
เฮ้ยโอลาฟนะครับโดนจนได้ครับ
โอ้เด็กเหี้ย ไอ้เหี้ยสดสด
โอ้โห
เชนสดเกิน คือกูไม่ต้องกลับบ้านเอาเดี๋ย
คิวเหรอคิวยังไง เฮ้ยแย่งกูไม่สวยเลยอย่างงี้
ไอ้เหี้ยไม่ทันโอ้โห
โอ้ยลืมอัพกระโดดมาสวยแล้ว ไม่ได้อัพกระโดดมาว่ะ
โอ้ยเหี้ยคิวยาก โอ้ยเหี้ยไม่น่าตายเลยว่ะ
เฮ้ยจุ๊บโอ้โหโดนคลิป
จะเลเจนดารี่ซะหน่อย
เฮ้ยจุ๊บโอ้โหโอ้โหแหกแหก <laughs> หลบกันหมด เฮ้ย กูยังไม่ตายเลยบอกตรง โอ้โหโซลกะ
อุ้ยเฉียว
เฮ้ยทวิตเตอร์เฟซโดนแล้วทวิตเตอร์เฟซโดนแล้ว โดนอ้าว
ไม่อยากเล่นในป้อมว่ะเจ็บ
เดี๋ยวพี่ตอดให้น้องตอดคลิป
โอ้เกือบตายมึงเอ้ยนิดเดียว
เต้นเอามานาแป๊บ โซลกะ
เหี้ยโดนแล้วโดนละ เชนยังไงเชนยังไง
กูจะต่อโซลกะ
9 8 7
ยังขอมานาก่อนขอมานาแป๊บมานาแป๊บ
6 5 4 3 2มึงยังไม่ตายใช่ไหมเนี่ย เป็นวิเศษแม่งยังไม่ตายเลยมึงเนี่ย เออ
โอ้ยโดนบอมยิง อ้าว
ไม่โดน
เอาเลือดไป
เข้าไม่ได้
ล้วงหลังก่อนครับแหมโอ้โหโอลาฟครับโอลาฟมาแล้วครับโอลาฟ ยาแหมสดเหลือเกินนะครับ ต้องโดนสักตัว
วูคองแม่งเป็นฮีโร่ที่ประหยัดมานามากอ่ะ
ใช้มานาน้อยเหรอ ลาสวัสดีครับปุ๊บอ้าวเฮียไม่โดน
โอ้ยใช่
อุ้ยกูโดนแล้ว
เอ้ยเยี่ยพง
กูโดนแล้ว
รอดอยู่รอดอยู่
แอะ กลับบ้านกลับบ้านแป๊บ กลับยาวเลยลูกเอ้า ลืมอัพ <laughs> กูไปอัพอันติแล้วกูไม่อัพกระโดดโหเซ็ง เครียด
อะไรอะไร ขนาดแม่ง
โอ้โหเถื่อน
แป๊บเดียวเท่านั้นแหละล่วง
นี่ไง นี่ไงหอกมหาปลัย เคลบาย
โอเคตาย ขอบใจเว้ย
โอ้โห support ยังโหดอ่ะ
โอ้ยอะ support ดีเว้ย
โหดว่ะ คีบกู28 บาทกูก็เอา
ใคร buff เลือดให้วะ
แซ่บ เฮ้ย เพื่อนกูอย่าตาย
<coughs> ไอเชนตาย
เพื่อนกูตาย ขอกูตัว
ป้อมตีป่ะวะ
เต
ถ้าเข้าไปป้อมตีป่ะวะ
เต
ตีเหรอ
เต
โหแม่งอมตะ
ขอโซลกะได้ไหม ช่วยกูด้วยกูกินกล้วยอยู่บนหลังคา โอ้
ชนะ
ชนะเฉยเลย แหมยังไม่ตายเลยนะครับแหม
มันบอกไม่คิดจะซื้อของไงจ๊ะ
กู
เอาเลยซื้อ
ยังไม่ได้ซื้อของเลยนะครับแหม อะไรวะ โหมันจริงอะแบบเนี้ยมันจริงแบบ มึงคิดดูฮีโร่เราตีไกลหมดเลย เกือบหมดอะ แล้วฮีโร่ตีใกล้แม่งเสือกเป็นฮีโร่แบบว่าแหม สมควรแก่การแท้ง
เออ
เจอกูโป๊กไปหน้าแหกหมดอะ
The Howling Abyss,
แทบร้องไอ้สัตว์
a bottomless crevasse surrounded by an ancient
แล้วมึงเล่นนิดารีสองรอบไอ้เหี้ยดวงดี
โจงรู้เปล่า
fortress
ขึ้นมา
ตอนมันจบ อะ
carved into a glacier.
ไอแมปเนี้ยถ้าเกิดมึง ชนะแล้วมึงรออีกแบบ
No one remembers who built this place.
หนึ่งเว้ยมันจะอธิบายเว้ย
No one knows its purpose.
อธิบายอะไร
อธิบายเรื่องราวเกี่ยวกับแมปนี้เว้ย
อ๋อเหรอไม่ทันเอาไว้รอบหน้าเลย
เนี่ยแม่งบ่นละ
Long before Ashe and Sejuani, before magic
เนี่ยแม่งบ่นละ
ไม่เป็นไร
shattered the broken peaks,
พอแค่นี้แหละ
ร้องไอ้ยี่ทีมไอ้เพื่อนกูมันไม่กากไอ้มันไม่บ่นเป็นบ่นไป
before the desert swallowed Shurima,
เรื่อย
was the time of the three.
ออกยัง
ออกละ